เฮ้ย มากับพี่ดาเปล่า นี่ยังถ่ายกูอยู่เลย
เฮ้ยมาอีกตัวนะ
เจ็บเหมือนกันนี่หว่า อ้าวไปแล้วลูกยอ นี่นะครับ อันนี้กระสง อันนี้ปลาช่อน ตัวเท่ากันเลย ร่องนี้สองตัวเลยครับ ลูกยอฟินนะครับฝากด้วย
ยอมเป็นครับ เช้าด้วยเต็มปากเลยครับ ไม้สวยตัวนี้แต่เช้าตัวแรก
มาจากนรก เต็มเล่มไม่มีหลุด
เข้าหัวเข้า
อ้าวพี่พูดกิน
แพ็คคู่เลยเว้ย ลูกยอครับคู่เลยครับ เต็มคอ ประสงค์อ่ะ ปลาช่อน ฝากกันด้วยครับลูกยอเร็วๆนี้เจอกัน
ลูกยอครับเต็มคอเลยเข้าไปมิดดั้มเลยครับ สีเขียวครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
อื้อหือ
สัตว์มาสุดได้ไงวะ
อื้อหือ ดุดีว่ะ
โอ้
ยอครับ สวยสวยครับ สวยแหละ ตัวที่สองอ่ะ ขอบเต็มเลย
ตัวฟันด้วยดิ
โคตรเฮี้ยนเลย
ไอ้อูดีกว่ามะกูยอมเว้ยไอ้อูอย่าเว้ย อูมาโชว์ดิ รอบกูไม่ค่อยดีด้วย
อุ้ยขยับขยับ อืม
อ๋อไอสัตว์ตัวมันเล็ก อ่ะมีอีกนะ ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อน นี่ครับ ของดีเป็นไง ลูกยอ ดู นี่ดู โอ้พันเละเทะเลยว่ะ เหยื่อมวิ่งขึ้นอ่ะ
มันเกี่ยวฟันขึ้นมากิน
ดูดิ โอ้โหแก่ไงวะเนี่ย รับรองแบบนี้ไม่มีหลุดแน่ปลา กินแบบเนี้ย ดูดิไอ้เฮียนพัน
หลุดก็บ้าแล้วปลดยังไม่ออกเลย
ตายแล้วอย่างนี้ ดูดิ คุ้มเลยอ่ะ โอ้โหเละเทะหมดเลยว่ะ
เฮ้ยเอวกัดเหรอ
นี่ครับ ลูกยอ ลูกยอฟิน ตัวใหม่ค่ายฟิน พบกันเร็วๆนี้ครับ
ทั้งวันไหนสัตว์
ยอครับตัวที่สาม ตัวเล็กนะ ฝากด้วยครับเดี๋ยวยางครับ กินมา
ต้อง
มีคนแอบขี้ครับ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
ทำอะไรอ่ะ โอ้ตายแล้ว ขี้ข้างขี้ขี้ข้างถนนเลย
ถ่ายทำไมเนี่ย คนไปเลยฮะ
โอ้มีขี้ด้วย
สมัยก่อนใช้สโหนนะ ใช้สโหนตัวกระหมอนะ
เฮ้ย
ยิงงั้นสโหนแห้งๆเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยนะ มันมันเหมือนจะมีโฟมอยู่ข้างในพี่ตัดมาบ้องแค่นี้แล้วก็ร้อยไปนี่คือทำทุ่นมาหมอได้อีกนะ
ไหนอะเนี่ย
ต้นสโหนเนี่ย
ไปจะให้เบอร์ทำอ่ะ ให้เบอร์ทำให้
ครับ
ทุ่นหมอแล้ว
กระเพราเอ้ยมันมันมีนี่ด้วยป่ะปะไข่ดาว
เฮ้ยเนี่ยจะได้ทำไหม ตัวหมอ
แต่แต่หิวแต่หิวแล้ว นี่ไข่ดาวไข่ดาวทุกใบเลยปะ
ใช่ใช่ครับ
ไข่ดาวทุกจานเลยครับ
แล้วโกโปรจะเห็นไข่ดาวพี่ปุ้ยไม่ต้องเห็นไม่เหรอ
หมอนี่ถ่าย
ของพี่ดาวก็จะหมดแล้วเนี่ย
นี่เหรอ
ไข่ดาว
อยู่เนี่ย
จริง
ลูกยอครับ
น้ำมันเยอะนะ
โอเค โอเค
น้ำเหม็นจัด ขึ้นมากระโปงไว้พร้อมให้บอก เนี่ยถ้าขึ้นมาไม่เกากระโปงเลย
น้ำดี
เฮ้ยเฮ้ย น้ำใสแจ๋ว ไปเลย
อ้าวตื้นเหรอ
ตรงนี้ตื้น
ไอ้นี่เลย ว่าย ว่ายไปรับแม่งเลย
เฮ้ย
เผาจริงเลยอะครับ เผาสดๆกันเลยนะดูนู่นกองไฟนู่น แช่ยันเปลือก แช่ยันเปลือกอะกูไม่เชื่อว่าเผาจริงนะครับ
จักยังอ่ะ จักยังไอ้บี ลูกยอฟินครับ เหยื่อใหม่นะฮะสิ้นเดือนนี้พบกันแน่นอน
ลูกยอฟิน ตัวใหม่ครับพบกันเร็วๆนี้ ติดง่ายแน่นอน ลูกยอรอไม่นาน
ครับ ลูกยอ เหยื่อใหม่ วันนี้รวยครับวันนี้เต็มคอเลยครับฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกยอ
กี่ตัว
เอาทางนี้ดีกว่า ปลาปลาช่อนวันนี้ไม่รุ่งนี่ดีกว่า
โอ้ย
ขับไปไหนรู้ดี ขับไปไกลเกิน หายไปเลย เออไป
เฮ้ยใจมันเซียนพอหมอวะ
รู้อยู่นะ วันเนี้ยเอางี้ดีกว่า
ไม่ตกยัง
นี่ครับ ลูกยอสีส้มเต็มปาก นะครับ แล้วพบกันเร็วๆนี้ครับ
ได้ได้ถ่ายปลาหมอป่ะ
บุหรี่ไปด้วยนะ
ฮะ นู่นเนี่ยจัดเต็มในถังอีก
กัดกัด
เทเลยเทมา
เดี๋ยวเลยมาเร็วไปคลิกมาเร็ว โอ้ยเยี่ยมเยอะงี้วะ
โดนด้วยครับ อ๋อวิ่งเข้าห้องเนี่ย
นะเร็วนั่ง
ไอปลาตัวขาวๆอะไร
ไปคลิปไปไปคลิปไป
จบไปอีกแล้วนะครับหนึ่งคลิปกับ ฟิชชิ่งแคมปิ้ง ฮะวันนี้แถวบ้านปลาช่อนบานเลย ได้กี่ตัวเนี่ย
โคตรเยอะ
ยี่สิบกว่าตัวแล้ว
ไม่รวมไม่รวมไม่รวมปล่อย
ไม่รวมไม่รวมหมอ เอ้ยไม่รวมปล่อยได้ตอนไหนวะ <laughs> ยังไม่ได้ตัวเลย แจไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยเขาได้กันหมดอะผมเนี่ยเป็นตากล้องผมยังได้
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้นี่ปลาหมอ
อ๋อประมองแจนะใช่ใช่ใช่
นี่นี่คือปลาหมอ
ไอ้เหี้ยมันหมอตัวใหญ่วะ
กับอีเปรี้ยวกับอีเปรี้ยวแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหมอแม่งแทง
กินเลยอะ
ยังไงฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ด้วยครับ